สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Iconic-Q Podcast ช่องที่จะพาพวกคุณดำดิ่งสู่ประวัติศาสตร์ของโลกภาพยนตร์ เกม การ์ตูน และสื่อ fiction ต่างๆ จากต้นกำเนิดไปจนถึงยุคปัจจุบัน พร้อมข้อมูลที่อัดแน่นครบถ้วน และลึกซึ้งแบบเจาะลึก
วันนี้บอกเลยว่าบินให้สุด feel ให้ลอย เพราะเรากำลังจะพูดถึงหนึ่งในแฟรนไชส์แอนิเมชันที่ทั้งงดงาม ลึกซึ้ง และก็บีบหัวใจแบบที่สุด ใช่แล้วครับ How to Train Your Dragon Hiccup กับเขี้ยวกุด และตำนานแห่งมิตรภาพที่เราจะไม่มีวันลืม จุดเริ่มต้นจากหนังสือเด็ก ต้องเล่าก่อนว่าแฟรนไชส์นี้ไม่ได้เริ่มจากแอนิเมชันนะ มันเริ่มจากนิยายเด็กชุดหนึ่งที่เขียนโดย Cressida Cowell นักเขียนชาวอังกฤษที่มีความทรงจำวัยเด็กผูกพันกับหมู่เกาะในสกอตแลนด์ กับการจินตนาการว่ามังกรเคยมีอยู่จริง หนังสือชุดของ Cressida Cowell เริ่มได้รับความสนใจจากทีมผู้บริหารของ DreamWorks Animation หลังจากโปรเจกต์ Over the Hedge จบลง โปรดิวเซอร์ Bonnie Arnold ก็เลือกจะเดินหน้าต่อกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง ทีนี้ถ้าหลายคนไม่รู้กว่าจะมาเป็นเวอร์ชั่นที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ How to Train Your Dragon เคยมีโทนที่เบา ใส ๆ แล้วก็ตามหนังสือเป๊ะเลย แต่ DreamWorks เห็นว่าแบบนั้นมันอาจจะโดนจำกัดกลุ่มผู้ชม เลยต้องมีการ reboot แนวทางครั้งใหญ่ ทีมผู้กำกับเดิมอย่างปีเตอร์เฮสติงก็ต้องหลีกทางให้กับคริสแซนเดอร์สและดีนเดบรอสที่เคยร่วมงานกันมาก่อนใน Lilo and Stitch และสองคนนี้แหละที่เปลี่ยนโทนเรื่องให้เข้มข้นขึ้น เหมือนเปลี่ยนจากนิทานก่อนนอนเป็นนิยาย Coming of Age หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญคือ Toothless หรือเขี้ยวกุด ที่ในหนังสือเป็นมังกรเล็กๆ ธรรมดา แต่ในหนังกลายเป็น Night Fury สายพันธุ์มังกรที่หายากและทรงพลังที่สุด แถมดีไซน์ยังได้แรงบันดาลใจจากเสือดำกับการออกแบบหน้าตาให้ดูemotional แบบสุดๆ และภาพยนตร์ชุดนี้ทั้งหมดก็ได้สร้างตำนานบทใหม่ที่พูดถึงการเติบโต ความแตกต่าง และการเรียนรู้จะอยู่ร่วมกับสิ่งที่เราเคยกลัว How to Train Your Dragon ภาคแรกในปี 2010 เรื่องราวมันเริ่มที่เกาะเบิร์ก ที่เหมือนจะไม่มีอะไรนอกจากหิน ลมหนาว แล้วก็มังกร เยอะด้วย เราเจอกับฮิคคับหรือ Hiccup Hornduff Haddock ที่ 3 ที่ให้เสียงโดยเจ บารูเชล เด็กหนุ่มไวกิ้งที่ทั้งดูnerd nerd ลูกหัวหน้าเผ่าของ Stoick the Vast พ่อของฮิคคับ ต้นฉบับให้เสียงโดยเจอราร์ดบัตเลอร์ ฮิคคับนั้นเขาเป็นหนุ่มที่ทั้งโดนบูลลี่ ทั้งซุ่มซ่าม ผอมบาง แล้วก็ไม่เข้ากับวัฒนธรรมนักรบของหมู่บ้านเบิร์กเลยสักนิด จนวันหนึ่ง เขาไปเจอมังกรไนท์ฟิวรี่หรือเขี้ยวกุดที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน แล้วเขาดันยิงมันตก แต่เขากลับไม่ฆ่ามัน และจุดนั้นแหละที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้โดนใจคนดูจำนวนมากไม่ใช่แค่เพราะภาพสวย หรือแอนิเมชันลื่น แต่เป็นเพราะหัวใจของมันครับ การที่เราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างฮิกคับกับเขี้ยวกุด มันไม่ใช่แค่เด็กกับสัตว์เลี้ยงนะ แต่มันคือการเติบโตไปพร้อมกันของสิ่งมีชีวิตสองตัวที่ทั้งโลกบอกว่าควรจะเป็นศัตรูกัน และต้องชมผู้กำกับคริสแซนเจอร์สกับดีนเดบรอสที่สามารถเปลี่ยนหนังเด็กให้กลายเป็นหนังที่ผู้ใหญ่ดูแล้วน้ำตาซึมได้แบบไม่รู้ตัว เพลงประกอบเรื่องนี้ถือว่าเป็นงานระดับขึ้นหิ้งเลยครับ จอห์นพาวเวลเขาได้สร้างดนตรีที่ผสมทั้งวงออร์เคสตราแบบเต็มรูปแบบกับกลิ่นอายสกอตไอริชผ่านเสียงแบ็กไปป์เพนนีวิสเซลและเครื่องสายอื่น ๆ ที่ฟังแล้วทั้งขลังทั้งพาใจลอย เพลงประกอบของเขาได้รับเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์ และถึงแม้จะไม่ได้รางวัลในปีนั้น เพราะไปแพ้ให้กับ The Social Network แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในซาวด์แทร็กที่แฟน ๆ ยกให้เป็นเพลงมังกรแห่งยุค หนังเรื่องนี้ฉายครั้งแรกในอเมริกา 21 มีนาคม 2010 และออกสู่โรงทั่วประเทศวันที่ 26 มีนาคม แต่อย่าลืมนะครับว่านี่คือยุคทองของหนัง 3D ที่มีหนังใหญ่ๆ แข่งกันจะจองจอ IMAX DreamWorks ต้องแข่งกับทั้ง Clash of Titans และ Alice in Wonderland ที่แห่กันมาฉาย 3D ในช่วงเวลาเดียวกัน ทำให้เกิดดราม่าร้อนๆ ระหว่างค่ายหนังและหนังโรง เรื่องการแย่งจอ ซึ่งทำให้หลายคนอาจจะพลาดเวอร์ชัน 3D ไปแบบไม่รู้ตัว เวอร์ชันโฮมมีเดียของหนังปล่อยออกมาเดือนตุลาคม 2010 พร้อมกับหนังสั้นภาคแยก Legend of the Bone Crabber Dragon และต่อมาในปี 2014 ก็มี Re-release พร้อมหนังสั้น Book of Dragon สิทธิในการจัดจำหน่ายก็เปลี่ยนจาก Paramount ไป 20th Century Fox และกลับมา Universal ในที่สุด พร้อมปล่อยเวอร์ชัน 4K Ultra HD ในปี 2019 หนังเปิดตัวสุดสัปดาห์ด้วยรายได้ 43.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐในอเมริกาเหนือ และกวาดทั่วโลกไปเกือบ 495 ล้านดอลลาร์ กลายเป็นหนึ่งในหนังแอนิเมชันที่ทำรายได้สูงที่สุดของ DreamWorks นอกจาก Shrek เลย ในแง่เสียงตอบรับ How to Train Your Dragon ได้คะแนนวิจารณ์สูงลิบบน Rotten Tomatoes ถึง 99%และกลายเป็นหนังของ DreamWorks ที่ได้คะแนนสูงที่สุดจนถึงปัจจุบัน หลายเสียงจากนักวิจารณ์ชมเรื่องแอนิเมชัน ฉากแอคชั่น และเนื้อหาที่ลึกกว่าที่คาดไว้
ต่อมาพูดถึงภาคต่อที่ไม่ได้มาแค่เพื่อต่อเรื่อง แต่เพื่อยกระดับทั้งจักรวาลของเบิร์กและหัวใจของคนดูทั่วโลก How to Train Your Dragon 2 ในปี 2014 จากภาคแรกสู่ภาคต่อที่กล้าขยับขอบเขตของแอนิเมชัน หลังจากความสำเร็จแบบเกินคาดของภาคแรกในปี 2010 ทาง DreamWorks ก็ไม่รอช้าครับ ประกาศสร้างภาคต่อทันที แต่ดีนเดอบลัวผู้ร่วมกำกับจากภาคแรกบอกกับทีมว่า เขาจะกลับมาในฐานะผู้กำกับเดี่ยว ต่อเมื่อเขาได้รับสิทธิ์ให้เล่าเป็นไตรภาค พูดง่ายๆคือ เขาไม่ได้มองว่ากำลังทำภาค 2 แต่กำลังวางรากฐานของเรื่องราวขนาดใหญ่ที่มีตอนจบอยู่ไกลออกไปข้างหน้า แรงบันดาลใจหลักของเขาคือ The Empire Strikes Back กับ My Neighbor Totoro ใช่ครับ ได้ยินไม่ผิด ไอเดียที่ว่าภาคกลางต้องขยายโลกและขยี้ใจ มันชัดมากในภาคนี้ ภาพ บรรยากาศ และเสียงดนตรีที่ไม่ใช่แค่สวย แต่ทรงพลัง ทีมงานบินไปดูโลเคชั่นจริงถึงนอร์เวย์และสฟาลบาร์ดเพื่อเก็บรายละเอียดโลกของเบิร์กในเวอร์ชั่นที่โตขึ้น สภาพอากาศรุนแรงกว่า มุมกล้องโฉบเฉี่ยวกว่า และแสงในเรื่องนี้ก็สื่อความรู้สึกได้มากขึ้นทุกฉาก จอห์นพาวเวลกลับมาทำเพลงอีกครั้ง แล้วจัดเต็มแบบมหากาพย์เสียงแบ็กไพส์ผสานกับออร์เคสตราขนาดใหญ่ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางข้ามวัยของตัวละครหลักอย่างฮิคคับ เรื่องย่อแต่ขอไม่สปอยหมดนะ 5 ปีผ่านไปจากภาคแรก เบิร์กก็กลายเป็นเมืองมังกรเต็มรูปแบบ ฮิคคับอายุ 20 แล้ว และยังคงออกสำรวจโลกไปกับเขี้ยวกุด โดยที่ยังไม่แน่ใจว่าเขาพร้อมจะเป็นหัวหน้าเผ่าหรือยัง จนวันหนึ่งเขาได้พบกับวาวคา แม่แท้ๆที่เขาเชื่อว่าตายไปนานแล้ว และเธอก็กลายเป็นตัวละครที่แอบขโมยหัวใจคนดูแบบไม่รู้ตัว ในขณะเดียวกันศัตรูใหม่ชื่อดราโกบลูดวิสก็กำลังสร้างกองทัพมังกรเพื่อล่าอำนาจทั้งโลก และการประเชิญหน้าระหว่างความเชื่อของฮิกฮับกับความโหดร้ายของดราโก้ก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ทีมพากย์ตัวละครก็ยังเป็นนักแสดงเสียงชุดเดิมกลับมาครบ เทคโนโลยีเบื้องหลัง DreamWorks เปลี่ยนเกมของตัวเอง นี่คือหนังเรื่องแรกของ DreamWorks ที่ใช้ระบบ Multi-Core Processing และซอฟต์แวร์ใหม่สำหรับแอนิเมชันและแสง ทำให้การแสดงผลในฉากใหญ่ๆ โดยเฉพาะฉากมังกรนับร้อยต่อสู้กัน มันอลังการแบบที่ตอนนั้นหลายคนอ้าปากค้างในโรงหนังกัน หนังเข้าฉายรอบปฐมที่คานส์ได้รับเสียงชื่นชมทันทีว่า กล้าทำภาคต่อที่โตขึ้นทั้งด้านอารมณ์และเนื้อหา รายได้ทั่วโลกกว่า 621 ล้านดอลลาร์ คว้ารางวัลลูกโลกทองสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม กวาด 6 รางวัลแอนนี่อวอร์ดและเข้าชิงออสการ์เช่นเดียวกับภาคแรก สิ่งที่ผมชอบที่สุดในภาคนี้คือ มันไม่กลัวที่จะพูดถึงการสูญเสีย และการเติบโตแบบเจ็บปวดที่มาพร้อมกัน เพราะฮิกฮับไม่ใช่เป็นเด็กอีกต่อไปแล้ว เขาต้องเรียนรู้ว่าความกล้าไม่ใช่แค่การออกบินสำรวจ แต่มันคือการตัดสินใจในวันที่ใจเราไม่พร้อม และสุดท้ายเขี้ยวกุดก็ไม่ได้เป็นแค่เพื่อนข้างตัวแล้ว แต่เป็นภาพสะท้อนของความรัก ความภักดี และพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน และเรามาถึงบทสุดท้ายของการผจญภัยที่ผมเชื่อว่าหลายคนเติบโตมาพร้อมกัน คือภาค How to Train Your Dragon 3 The Hidden World หรือในชื่อไทยว่าอภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร 3 ภาคจบของไตรภาคที่ครองใจแฟนๆ ทั่วโลกกว่า 10 ปี หลังจาก How to Train Your Dragon 2 พาเราดิ่งลึกเข้าไปในความเป็นผู้นำของฮิกฮับตอนยังลังเลระหว่างความฝันกับภาระหน้าที่ ภาค 3 นี้คือการเติบโตเต็มตัวในฐานะหัวหน้าเผ่าพันธุ์ที่ต้องตัดสินใจไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแล้ว แต่เพื่อทั้งเผ่าพันธุ์และของมังกร ภาคนี้เริ่มต้น1ปีหลังจากฮิกฮับได้เป็นหัวหน้าอย่างเป็นทางการ เขาเขี้ยวกุดและเพื่อนๆ ยังคงทำภารกิจช่วยเหลือมังกรจากพวกนักล่าอยู่เรื่อยๆ แต่ปัญหาคือเบิร์กเริ่มจะเล็กเกินไปสำหรับประชากรมังกรที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ตรงนี้แหละครับที่พวกเขาจะต้องเริ่มค้นหา The Hidden World ดินแดนลับในตำนานที่พ่อของฮิกฮับเคยพูดถึง ดินแดนที่มังกรจะอยู่ได้โดยไม่ถูกรุกรานจากมนุษย์ ศัตรูคนสุดท้ายและคำถามสุดท้าย แล้วเราก็ได้พบกับวายร้ายคนสุดท้ายครับ Grimmel the Grizzly เขาเป็นนักล่ามังกรที่อันตรายและฉลาดแบบน่ากลัว คือเขาไม่ได้แค่ไล่ล่ามังกรเพราะความเกลียดชัง แต่เพราะเขาเชื่อว่าการมีอยู่ของมังกรคือภัยคุกคามต่อโลก และเขาไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ เขาเอา Light Fury หรือเพลงนวลมามัดใจเขี้ยวกุด จนเราต้องเผชิญกับคำถามว่า เมื่อถึงจุดหนึ่งความรักอาจจะกลายเป็นเหตุผลของการจากลาได้หรือเปล่า เขี้ยวกุดที่เรารู้จักในฐานะเพื่อนรักของฮิกทับกำลังจะเริ่มชีวิตใหม่กับเพลงนวล ขณะที่ฮิกฮับเองก็ต้องเรียนรู้ว่า การเป็นผู้นำไม่ได้หมายถึงการควบคุมทุกอย่าง แต่มันคือการปล่อยในเวลาที่ควรปล่อย พูดถึงงานภาพก่อนเลยครับ DreamWorks ใช้เทคโนโลยีใหม่ในการ render ฉากมังกรเพลงนวลที่มีเอฟเฟกต์เรื่องแสงแบบสวยจับใจ สะท้อนแสงเหมือนผิวมุกกลางทะเล จอห์นพาวเวลกลับมาทำเพลงอีกครั้ง และบอกเลยว่าซาวด์แทร็กของภาคนี้คือตัวแทนของอารมณ์ทั้งหมดในหนัง ตั้งแต่ความฝัน ความหวัง ความเศร้า และสุดท้ายความปล่อยวาง บทสรุปที่โตขึ้นไปพร้อมเรา ตอนจบของหนังคือสิ่งที่ทำให้หลายคนทั้งน้ำตาซึมและอมยิ้มไปพร้อมกัน การที่ฮิกฮับต้องบอกลาเขี้ยวกุด เพื่อให้มังกรทั้งหลายได้กลับไปอยู่ในโลกของตัวเอง และสิ่งที่ผมชอบมากคือ 9 ปีต่อมา เราเห็นฮิกฮับกับแอสตริดในฐานะพ่อแม่ พาลูกๆไปเยี่ยมเขี้ยวกุด ที่ตอนนี้มีครอบครัวกับไลฟ์ฟีรี่แล้ว เป็นฉากที่ทั้งโรแมนติกและสะเทือนใจในคราวเดียวกัน How to Train Your Dragon 3 The Hidden World ปิดตำนานได้สมศักดิ์ศรี ทั้งในแง่ศิลปะ ความหมายและพลังทางอารมณ์ หนังได้เข้าชิงออสการ์สาขา Best Animated Feature และถึงแม้จะไม่ได้รางวัล แต่ในใจแฟน ๆ ทั่วโลก มันคือบทสรุปของไตรภาคที่โตไปพร้อมกับเราจริง ๆ ย้อนกลับไปช่วงปลายปี 2010 เจฟฟรีย์ แคสเซนเบิร์ก บอสใหญ่ของ DreamWorks ก็ออกมาประกาศเลยครับว่า เรื่องราวของ Hiccup กับ Toothless จะไม่จบแค่ 2 ภาคแน่นอน และมันก็กลายเป็นความตั้งใจที่จริงจังมากขึ้น เมื่อดีนเดบลัว ผู้กำกับมือทองที่รับไม้ต่อจากภาคแรก วางโครงทั้งหมดนี้ให้เป็นไตรภาคตั้งแต่แรก เขาเล่าว่าภาค 2 ถูกออกแบบให้เป็น act 2 ของละครเวทีแบบ 3 องก์ชัดเจน และภาค 3 จะเป็นบทสรุป พร้อมคำอธิบายว่าทำไมมังกรถึงไม่อยู่กับพวกเราอีกต่อไป เหมือนอย่างที่ในหนังสือของ Cressida Cowell เขียนไว้เลยครับ แต่ที่น่าสนใจคือ ภาคนี้เคยประกาศฉายตั้งแต่ปี 2016 นะครับ และสุดท้ายก็ต้องเลื่อนฉายแล้วเลื่อนฉายอีก ทั้งเพราะโครงสร้างบริษัท ทีมงานและเวลาที่ต้องใช้ในการทำแอนิเมชันคุณภาพสูง สุดท้ายหนังได้ฉายจริงในปี 2019 และกลายเป็นเรื่องแรกของ DreamWorks ที่จัดจำหน่ายโดย Universal Pictures หลังการควบรวมกิจการ หนังทำรายได้ไปกว่า 520 ล้านดอลลาร์กับทุนสร้าง 129 ล้าน นี่คือความคุ้มค่าทั้งศิลปะและธุรกิจในเวลาเดียวกันเลยครับ Rotten Tomatoes ให้ 90%เต็ม Metacritic ก็ให้ 71 คะแนน สื่อใหญ่ ๆ อย่าง IndieWire CNET และ The New York Times ต่างชื่นชมในการเติบโตของตัวละคร และบทสรุปที่เจ็บปวดแต่สมบูรณ์ ซึ่งเอาจริง ๆ ผมเชื่อว่าใครที่เติบโตมากับภาคแรก ไม่มีทางไม่เสียน้ำตาในภาคนี้แน่นอน จากลาก่อนจริง ๆ หรือเปล่า ถึงตัวหนังจะจบไปแล้ว แต่ยังมีภาค spin-off เล็ก ๆ อย่าง How to Train Your Dragon Homecoming ที่พูดถึงลูกของ Hiccup กับ Astrid และซีรีส์ The Nine Realms ที่เล่าเรื่องโลกในอีก 1,300 ปีหลังจากนั้น แม้เนื้อหาจะเปลี่ยน gen ไปแล้ว แต่แก่นกลางของมิตรภาพ ความเชื่อใจ และการจากลายังคงอยู่ครับ
แฟรนไชส์ How to Train Your Dragon นี้มันไม่ได้จบแค่ในหนัง ต้องมีพูดถึงซีรีส์ทีวีของแฟรนไชส์นี้ได้ และต้องบอกเลยว่ามันเยอะกว่าที่คนทั่วไปคิดเยอะมากครับ รวมแล้วมีทั้งหมด 22 ซีซั่น 223 ตอน แล้วยังแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆ อีก เริ่มจากอันที่ต่อเนื่องจากหนังหลักเลย ก็คือซีรีส์ DreamWorks Dragons เปิดฉายทาง Cartoon Network ตอนปี 2012 ก่อนย้ายไป Netflix ในซีซั่นหลังๆ แบ่งเป็นหลายชื่อมากนะ เริ่มจาก Riders of Berk ต่อด้วย Defender of Berk และสุดท้ายคือ Race to the Edge ตัวซีรีส์นี่ไม่ได้ทำเล่น ๆ เลยนะ ผู้สร้างตั้งใจให้โทนมัน dark กว่าซีรีส์แอนิเมชันของ DreamWorks เรื่องอื่น ๆ แถมทีมพากย์เสียงหลักจากหนังใหญ่กลับมาด้วย มันเหมือนต่อเนื่องจากหนังจริง ๆอะ่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากรู้ว่า ระหว่างภาค 1 กับ 2 เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ต่อมาคือซีรีส์สำหรับเด็กเล็ก ชื่อว่า Rescue Riders คือโทนเปลี่ยนเลยครับ สีสันจัดจ้าน ตัวละครพูดชัด เสียงนุ่ม เอาไว้ให้เด็กอนุบาลดูเข้าใจง่ายๆ เหมือนแยกออกมาอยู่จักรวาลเดียวกันแบบหลวมๆ แต่ถ้าเราโตแล้วจะดูก็ต้องเตรียมใจนิดหนึ่งนะครับ เพราะมันเด็กจริงๆ มาพูดกันถึงเกมทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นในจักรวาล How to Train Your Dragon บางเกมคือเพชรเม็ดงามเลย บางเกมคือ ก็ไว้คุยกันทีหลังเลยกันนะครับ <laughs> แต่ไม่ว่าดีหรือพัง ทุกเกมมันคือเศษเสี้ยวของจักรวาลนี้ที่น่าสนใจมากๆ เกมลูกแรก วางจอยต่อสู้บนคอนโซล ต้องย้อนกลับไปไกลหน่อยครับ ปี 2010 ช่วงที่หนังภาคแรกเพิ่งเข้าฉาย Activision ก็ปล่อยเกมชื่อเดียวกับหนังเลย How to Train Your Dragon ออกมาบนเครื่อง Wii Xbox 360 และ PS3 ตัวเกมเป็นแนวแอคชั่นผจญภัย แบบเดินเรื่องเอง ตีมังกรเอง กราฟิกก็ประมาณยุคนั้นแหละครับ ไม่ได้ว้าวมาก แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ มันมีระบบฝึกมังกร กับการต่อสู้ใน arena ซึ่งถือว่าอินกับเนื้อเรื่องอยู่พอตัว วันเดียวกันครับ Nintendo DS ก็มีเวอร์ชั่นของตัวเอง แต่แน่นอนว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ปรับมาให้เหมาะกับจอเล็กๆ เล่นสั้นๆ เพลินๆ ระหว่างขึ้นรถไฟก็ยังได้ แล้วในปี 2011 Activision ก็จับ DreamWorks หลายแฟรนไชส์มารวมกัน เป็นเกมแข่งรถชื่อว่า DreamWorks Superstar Karts เกมมือถือและเว็บ พอเข้าสู่ยุคมือถือรุ่งเรือง DreamWorks ก็ไม่รอช้า ส่งเกมแนว casual ลงจอเล็ก เริ่มด้วยเกม Dragons Tap Dragon Drop เกมแนว Puzzle เล่นบน iPhone iPad เมื่อปี 2012 กราฟิก cute ๆ เล่นง่ายๆ ไม่ต้องใช้ Wi-Fi ก็เล่นได้ ถัดมา Dragons Wild Skies เกม 3D บนเว็บ Cartoon Network เล่นฟรี บนเบราว์เซอร์ครับ บินจับมังกรใหม่ๆ แล้วฝึกมัน เหมือนโปเกมอนฉบับมังกร คือวัยรุ่นยุคนั้น ใครเล่นแฟลชเกมน่าจะเคยแวะไปเบิก แบบไม่รู้ตัว Rise of Berk และรุ่นลูกหลานเกมมังกร ปี 2014 คือปีที่แฟรนไชส์พุ่งขึ้นอีกระดับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเกมที่ยืนระยะได้ยาวนานที่สุด ชื่อว่า Dragons Rise of Berk เกมแนวสร้างเมืองบวกจัดทีมสำรวจ เก็บมังกร เล่นได้ฟรีครับ บน iOS และ Android ณ ตอนนี้ครับ พฤศจิกายน 2024 มีมังกรให้เก็บ 760 ตัวแล้วครับ ยุคหลังๆ เริ่มมีเกมใหม่ๆ ที่เปิดโลกมังกรในมุมมองที่ต่างออกไป
ปี 2019 มีเกม Dragons Dawn of New Riders เล่นเป็นตัวละครใหม่ชื่อ Scribbler กับมังกรชื่อ Patch ออกสำรวจโลก แก้ปริศนาสู้กับศัตรู มีให้เล่นทุกเครื่อง Xbox PlayStation Switch PC เหมาะกับแฟน ๆ ที่อยากลองอะไรใหม่ แต่ยังอยู่ในจักรวาลเดิม ปี 2022 ออก Dragons Legends of the Nine Realms กราฟิกสวยขึ้น เน้นแอคชั่น แอดเวนเจอร์ เล่นเป็นลูกหลานของเขี้ยวกุด เป็นเกมที่ขยายโลก Hidden World ให้กว้างขึ้นอีกขั้น ปิดท้ายปี 2023 กับการแข่งรถอีกครั้ง DreamWorks All Star Kart Racing คราวนี้Hiccup กับ Astrid กลับมาซิ่งอีกแล้ว มีสนามที่อิงจากนิวเบิร์กด้วยนะ วางขายครบทุกแพลตฟอร์ม ตั้งแต่ PS5 ยัน Nintendo Switch
ต่อมาเรื่องของสื่ออื่นๆ อย่างหนังสือ comic โชว์สดและสวนสนุกทั่วโลก พูดง่ายๆก็คือถ้าคุณรักโลกของเบิร์ก คุณสามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้จริง ๆ เลย วันนี้ผมเลยจะพาทุกคนไปดูว่า มังกรของเรามันโบยบินไปได้ไกลขนาดไหนกันแน่ ก่อนอื่นเลยมาคุยกันเรื่อง comic ครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า How to Train Your Dragon มีเวอร์ชั่นการ์ตูนที่ตีพิมพ์ออกมาอย่างจริงจัง เริ่มจากค่าย Titan Comics ที่ปล่อยซีรีส์ Dragons Riders of Berk เล่มแรกชื่อว่า Dragon Down วางขายเมื่อปี 2014 เนื้อหาเนี่ยจะต่อยอดจากซีรีส์แอนิเมชันมีทั้งภารกิจ ผจญภัยในท้องทะเล dungeon กลางน้ำแข็ง ชื่อตอนอย่าง The Ice Castle The Legend of Ragnarok แค่ฟังก็รู้เลยว่ามีความลึกแบบแฟนตาซีจัดเต็ม ต่อมามีอีกชุดหนึ่งชื่อว่า Dragons Defenders of Berk เล่มเด็ดๆ คือ The Endless Night กับ Snowmageddon เป็น comic ที่ไม่ใช่แค่แฟนคลับอ่านได้นะ แต่ยังเหมาะกับคนที่อยากเข้าใจเบิร์กในอีกมุมหนึ่ง และถ้าใครเป็นสายโชว์ไม่อินกับแค่หนังสือ ผมขอพาไปดูสิ่งที่ยิ่งใหญ่ระดับเวทีอลังการ เริ่มจากโชว์ที่ผมคิดว่าหลายคนไม่เคยรู้ว่ามีด้วย นั่นก็คือ How to Train Your Dragon Live Spectacular นี่คือโชว์ระดับ arena ที่เอาหนังภาคแรกมาทำเป็นการแสดงสด กับมังกร Animatronics กว่า 24 ตัว ทั้ง Nadder Gloinkle Night Fury Red Dead มีครบทุกสายพันธุ์ ทีมผู้ผลิตคือ Global Creatures ครับ บริษัทเดียวกับที่ทำ Walking with Dinosaurs The Arena Spectacular เพลงในโชว์ก็ไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าจอห์นพาเวลร่วมแต่งกับจอนซี่จากวงซิก้ารอสแค่ชื่อก็คือความขลังแล้วอะโชว์นี้เริ่ม run ในออสเตรเลียเมื่อปี 2012 ต่อด้วยนิวซีแลนด์ สหรัฐ แคนาดา แล้วไปต่อที่จีน เสียดายที่แผนจะมาที่อังกฤษถูกยกเลิกเพราะว่าจีนคนดูแน่นจัด จากหนังสือสู่แอนิเมชันแล้วก้าวสู่โลกคนแสดงจริง ดีนเดอบลัวคือคนที่ถือธงนำโปรเจกต์ไตรภาคนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ และล่าสุดครับ ปี 2025 นี้ เขาก็กลับมานั่งแท่นเขียนบทกำกับและ Produce เวอร์ชันคนแสดง หรือ Live Action Remake ด้วยตัวเองอีกครั้ง ภาพยนตร์ภาคนี้ถือว่าเป็นการรีเมคแบบเต็มรูปแบบของภาคแรกเลยครับ โดยเปิดตัวรอบแรกที่ CinemaCon เมื่อเดือนเมษายน และฉายในสหรัฐอย่างเป็นทางการวันที่ 13 มิถุนายน 2025 ที่ผ่านมา ซึ่งก็กวาดรายได้ทั่วโลกไปแล้วถึง 199 ล้านเหรียญ และยังมีภาคต่อวางคิวรอเข้าโรงในปี 2027 ด้วยนะ สำหรับเวอร์ชันนี้ได้เมสันเทมส์มารับบทเป็นฮิกคัพ เด็กหนุ่มที่ไม่ได้เก่งกาจด้านร่างกาย แต่หัวใจเต็มเปี่ยมด้วยความอยากรู้อยากเห็น ส่วนนิโคลปาร์เกอร์มารับบทเป็นแอสตริดคนที่เริ่มต้นด้วยความไม่เข้าใจฮิกคัพแต่ก็ค่อยๆ เปิดใจในที่สุด ไฮไลท์เลยคือเจอราร์ดบัตเลอร์กลับมารับบทสโตยเดอะวาสพ่อของฮิคคัพอีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นการเชื่อมโยงกับแอนิเมชันเดิมแบบอบอุ่นหัวใจสุดๆ โครงเรื่องหลักยังคงเดิมครับฮิกคัพลูกชายหัวหน้าหมู่บ้านไวกิ้ง ที่วันหนึ่งยิงมังกรไนท์ฟิวรี่ร่วงจากฟ้า แต่พอได้เผชิญหน้ากันแบบตัวเป็นๆกลับเลือกที่จะไม่ฆ่า และตรงนั้นแหละครับ มันคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของเขาและทั้งหมู่บ้าน เราจะได้เห็นฮิกคัพสร้างอุปกรณ์ช่วยให้เขี้ยวกุดบินได้อีกครั้ง ทั้งสองฝึกบินด้วยกันท่ามกลางการต้องปิดบังความจริงจากพ่อ จากชาวบ้าน และแม้แต่แอสตริดคนที่เขาแอบชอบด้วย แต่เมื่อทุกอย่างแตกหัก ฮิกคัพต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่ามังกรไม่ใช่ศัตรู พร้อมกับเพื่อนๆวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ขี่มังกรเข้าปะทะกับศัตรูที่แท้จริง อย่าง Red Death มังกรยักษ์ผู้เป็นต้นเหตุของทุกความรุนแรง ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ จอห์นพาวเวลกลับมาทำดนตรีประกอบอีกครั้ง ซึ่งก็ยังคงสไตล์ดนตรีอลังการ อบอุ่น และมีพลังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความละเมียดของเสียงสดในแบบหนังคนแสดง บอกเลยว่าสายหูทองต้องฟินแน่นอน เบื้องหลังการผลิตที่ลงทุนสุดตัว หนังถ่ายทำที่เบลฟาสต์ประเทศไอร์แลนด์เหนือ และใช้งบ Pre-Production ไปกว่า 50 ล้านเหรียญ ดินเดบลัวเองก็บอกเลยว่าตัดสินใจกลับมาทำภาคนี้ เพราะอยากให้มันออกมาถูกต้องจริงๆ เขาขอ Creative Control เต็มตัว และก็ได้มันจริง ๆ ด้วย เวอร์ชัน 2025 นี้ คือการกลับมาเล่าตำนานนั้นอีกครั้งให้คนรุ่นใหม่ได้รู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกในปี 2010 แต่มากกว่านั้นคือ มันทำให้เรานึกถึงว่าเรายังโตไปกับเรื่องนี้ได้เสมอไม่ว่าผ่านมากี่ปี
และนั่นแหละครับ คือเรื่องราวทั้งหมดของ How to Train Your Dragon ตั้งแต่จุดเริ่มต้นในหน้าหนังสือเด็ก จนถึงเวอร์ชั่นหนังคนแสดงที่เพิ่งเข้าโรงในปี 2025 ที่ผ่านมา ยิ่งเล่ายิ่งรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่แค่แฟรนไชส์ของหนังมังกรนะ แต่มันคือเรื่องของการเติบโต ของมิตรภาพ ของการกล้าที่จะเชื่อในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น มันเป็นแฟรนไชส์ที่เติบโตไปกับคนดูจริง ๆ ครับ ตอนเด็กเราดูแล้วอินกับมีมังกรเป็นเพื่อน แต่พอโตขึ้นมาเรากลับเข้าใจฮิคคอปในมุมที่ลึกขึ้น เข้าใจพ่อเขามากขึ้น เข้าใจแม้กระทั่งความเจ็บปวดของการต้องเลือกในสิ่งที่คนอื่นไม่เข้าใจ ใครที่โตมากับแอนิเมชันไตรภาคแบบผม การได้เห็นมันถูกเล่าขึ้นใหม่อีกครั้งในโลกคนแสดง มันทั้งอบอุ่น ทั้งตื่นเต้น แล้วก็ทำให้เราย้อนคิดถึงตัวเองในตอนเด็กแบบไม่รู้ตัว ถ้าคุณเคยรักเขี้ยวกุด เคยอยากขี่มังกรบินไปบนฟ้า หรือแค่เคยรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนใครในหมู่บ้านเหมือนฮิคคับ ผมว่าแฟรนไชส์นี้มันจะยังอยู่กับคุณเสมอแหละ ไม่ว่าคุณจะโตขึ้นแค่ไหน
ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก Iconic-Q Podcast แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในช่วงเวลานี้ สวัสดีครับ